เวลา 14:47 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทรา เขตบางเขน ทรงเปิดอาคารอเนกประสงค์ ซึ่งมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดสร้างขึ้น เพื่อเป็นสถานที่จัดการเรียนการสอน พัฒนาศักยภาพเด็กตาบอดพิการซ้ำซ้อน ให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา และหลักสูตรที่คำนึงถึงความจำเป็นพิเศษ และความหลากหลายของผู้เรียน อันเนื่องมาจากความพิการที่ซ้ำซ้อน ในการนี้ทอดพระเนตรการสาธิตใช้สื่อเทคโนโลยีทางการศึกษาสำหรับคนตาบอด มีห้องสมุดออนไลน์ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนในสถานศึกษา สังกัดมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดทั้ง 10 แห่งทั่วประเทศได้เข้าสืบค้น และมีศูนย์เทคโนโลยีการศึกษาคนตาบอด จัดหานวัตกรรม ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ ให้คนตาบอดได้ใช้เทคโนโลยีที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน เช่น การเรียนอักษรเบรลล์แบบออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน บนโทรศัพท์มือถือ การอ่านหนังสือที่สแกนผ่านกล้อง เป็นหนังสือเสียงแปลเป็นภาษาไทย และภาษาอื่น ๆ ได้มากถึง 60 ภาษา การใช้นวัตกรรมหุ่นจำลองแบบสามมิติให้คนตาบอดได้สัมผัส สร้างทักษะทางศิลปะ แล้วทอดพระเนตรกิจกรรมของโรงเรียน และศูนย์ส่งเสริมอาชีพในสังกัดของมูลนิธิ เช่น การสาธิตทำผ้ามัดย้อมของศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนนครนายก บ้านรื่นสุข การทำสวนเกษตรพอเพียงตามรอยพ่อของโรงเรียนการศึกษาคนตาบอด และคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนลพบุรี สำหรับการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทรา ปัจจุบันมีเด็กนักเรียนตาบอดพิการซ้ำซ้อน 81 คน ครูและผู้ดูแล 37 คน มีกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อเตรียมความพร้อมให้ผู้เรียนมีทักษะ และความรู้ที่จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิต ทั้งยังมีกิจกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพ ทำกายภาพบำบัด ดนตรีบำบัด ฝึกอาชีพ และฝึกทักษะความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อม การเคลื่อนไหว เพื่อให้ผู้เรียนนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้